วันนี้อยากจะชวนทุกคนคุยสบายๆถึงอาการของคนขี้เกียจท่านหนึ่งนะคะ ไม่รู้หลายคนเป็นไหมก็คืออยากทำอะไรสักอย่างมี to do list แล้วด้วย แต่ถึงหน้างานคือแบบไม่ได้ทำไม่รู้จะเอาตัวเองออกมายังไงในจุดที่เราขี้เกียจนะ ถ้าเรามีร่างบินแล้วมองดูตัวเองเนี่ยก็คือแบบไม่ไหวแล้ว เมื่อไหร่จะลุกไปทำนู่นทำนี่เคยเป็นยังเป็นอยู่ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆเหมือนกัน แต่วันนี้นะคะ ทุกคนจะได้ฟังวิธีการเลิกขี้เกียจจากคนที่มีอาการขี้เกียจแหละ แต่ก็ทำรายได้ได้มากมายนะคะ หกเจ็ด หลักต่อเดือนนะว่ามีวิธีขี้เกียจยังไง ให้ตัวเองประสบความสำเร็จนะคะขี้เกียจยังไงแล้วยังรักตัวเองได้ ขี้เกียจยังไงแล้วแบบชีวิตได้ดีนะคะ ก็ลองฟังวิธีการที่ปุ๋ยช่วยเหลือตัวเองนะ จากอาการขี้เกียจให้เราเป็นคนที่ประสบความสำเร็จไปด้วยกันค่ะ คือขำตัวเองรู้สึกว่าหัวข้อมันดูขัดแย้งย้อนแย้งขี้เกียจแต่สำเร็จคืออะไร คืออย่างนี้ ถ้าเราอยากออกจากการขี้เกียจนะ เริ่มต้นเลยทุกคนมันคือการยอมรับก่อนว่าเราคือคนขี้เกียจนะคะ ยอมรับไปเลย ที่ผ่านมาที่มันยังต้านอยู่มันยังฝืนอยู่มันยังไม่เข้าสู่โฟลว์จักรวาลใดๆอะคือต้านตัวเองเยอะ คือพยายามเป็นคนขยันเยอะ พยายามมี to do list เยอะแยะ พยายามทำสิ่งที่สังคมเขาให้ทำนะคะ ตื่นมานั่งสมาธิออกกำลังกายอ่านหนังสือเยอะไปหมด สรุปคือเหนื่อยกว่าเดิมนะคะ ไม่ทำอะไรสักอย่าง เริ่มเลยทุกคน วิธีการแก้ของปุ๋ยเอง ก็ยอมรับว่าเป็นคนขี้เกียจ มีความขี้เกียจแต่ก็มีความขยันอยู่ในตัว ผสมกันไป ยอมรับตัวเองที่ตัวเองเป็นแหละ ยอมรับว่าเป็นคนชิลนะคะ ยอมรับว่าทำงานในจุดที่อยากทำแล้วก็ไม่ทำในจุดที่ไม่อยากทำนึกออกปะ ชอบทำงานแต่ก็ชอบดูหนังเหมือนกันชอบทำงานแต่ก็แบบว่าชอบไปเล่นเรื่อยเปื่อยเหมือนกัน พอเราเนี่ยได้เริ่มต้นยอมรับ พลังงานการยอมรับเนี่ยคือพลังงานที่เป็นคลื่นความถี่ระดับสูงทุกคน ไอตอนที่เราแบบว่าเบื่อตัวเองไม่ชอบตัวเองต่อว่าตัวเองเห็นตัวเองไม่สำเร็จอะไรใดๆนะน้อยนะคะ เบื่อพลังงานระดับต่ำมันทำให้เราเนี่ยพอเริ่มยอมรับปั๊บเราจะเริ่มเห็นความจริงของตัวเองนะคะว่าเออเออเออเรามีความขี้เกียจพอเรายอมรับได้เราจะเริ่มพัฒนาจากตรงนั้นนะคะ พลังงานการยอมรับตัวเองเนี่ยมาทำให้เราเนี่ยได้รู้จักตัวเองนะคะรู้จักว่าเราเป็นคนที่ไม่ชอบกดดันตัวเองจนเกินไปไหม รู้จักตัวเองว่าเราไม่ชอบทำงานหามรุ่มหามค่ำหรือเปล่า รู้จักสไตล์การทำงานชีวิตของเราอะค่ะ พอเราเริ่มยอมรับได้แล้วอะค่ะ ขั้นตอนถัดมาวิอยากคุณถามตัวเองว่ามันจริงหรือเปล่า บางครั้งเราถูกสมองเราหลอกนะคะ ว่าแบบเราคือคนขี้เกียจ แล้วเราก็บอกตัวเองกันได้ว่าเราคือคนขี้เกียจ ปุ๋ยถามตัวเองเลยว่ามันจริงปะว่าแกคือคนขี้เกียจ เราเริ่มได้คำตอบว่ามันอาจจะไม่จริงด้วยซ้ำไปที่เราคิดกับตัวเองอะปุ๋ยก็เริ่มให้ความหมายใหม่กับตัวเอง จากที่เคยคิดว่าตัวเองเป็นคนขี้เกียจอะค่ะ มาหลายปี เริ่มที่จะถามตัวเองใหม่ แล้วก็ให้ความหมายใหม่กับตัวเองว่าปุ๋ยเป็นคนมีวินัย เริ่มจากตรงนี้ก่อนค่ะ แล้วก็เริ่มต้นลุกมาทำคลิป YouTube เนี่ยอาทิตย์ละแค่หนึ่งคลิปเท่านั้น ก็นับแล้วว่าตัวเองเป็นคนที่มีวินัย ไม่ต้องทำสามคลิปต่อวันอะไรอย่างนี้นะ ไม่ หลังจากที่เรานะคะได้ให้ความหมายใหม่กับตัวเองเนี่ย เราก็เริ่มที่จะทำสิ่งนั้นนะคะ แค่อย่างเดียวอย่างต่อเนื่อง ไม่ทำเยอะด้วย อย่างที่บอกทำอย่างเดียว แต่ทำอย่างต่อเนื่อง ไปเริ่มนะคะ เป็นคนที่ทำก่อนแค่หนึ่งอย่าง ทำสิ่งนั้นนะคะ จนเป็นนิสัย ปุ๋ยอยากให้เพื่อนๆเนี่ยที่อยากจะออกจากการขี้เกียจนะคะ ลองเลือกแค่หนึ่งอย่างเท่านั้น ที่มันจะช่วยให้เราอะออกจากอาการขี้เกียจ เอาเรื่องที่เราอยากทำที่สุดก่อนหนึ่งอย่าง แล้วก็ให้ตัวเองอะค่ะได้ทำมัน รักษาสัญญากับตัวเองแค่อย่างเดียวเท่านั้น แล้วทำมันให้ได้ปุ๋ยอาจจะเป็นคนที่แบบนั่งดูทีวีนะคะ แล้วก็เลื่อยเปื่อยของปุ๋ยทั้งอาทิตย์ แต่ว่าวันพุธตอนบ่าย ดิฉันอยู่หน้ากล้อง เริ่มมีวินัยก่อนหนึ่งอย่างเท่านั้น ทำสิ่งนั้นนะคะ ต่อเนื่อง ต่อเนื่อง ต่อเนื่องเรื่อยๆ เรื่อยๆ แล้วก็เรื่อยๆ คุณจะเริ่มออกจากอาการขี้เกียจค่ะ คุณจะเริ่มเห็นว่าตัวคุณก็มีวินัย เฮ้ย ตัวคุณมันก็ทำได้ เรามันก็ใช้ได้ว่ะ เราเริ่มเกิด self trust หรือความไว้วางใจในตัวเองมากขึ้น เกิดความชื่นชมนะคะ ในสิ่งที่เราทำมากขึ้น มันไม่ต้องดี และมันไม่ต้องสมบูรณ์แบบด้วย ค่อยๆทำมันไป จากที่เรานะคะ เริ่มทำหนึ่งอย่าง ก็เริ่มที่จะทำอย่างที่สองขึ้นมาทุกคน <laughs> มันดีมากนะ มันไม่กดดันอะไรตัวเองเลยนะ พอเราเนี่ยเริ่มทำวิดีโอใช่ไหม อย่างปุ๋ยเนี่ย เริ่มทำหนึ่งอย่างปั๊บ อย่างที่สองที่ปุ๋ยทำถัดมาเนี่ยก็คือว่าปุ๋ยก็จะไลฟ์ทำวิดีโอตอนบ่ายสามนะคะ ไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มวันเดียวกัน เท่านั้น เทคนิคคือการที่เราอะเริ่มค่อยๆเลือกพฤติกรรมใหม่อะข้างๆพฤติกรรมเดิมที่เราเคยทำอยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆอาจจะแบบว่าเออตั้งเป้าว่าหนึ่งอย่างคือออกกำลังกายใช่ปะ พฤติกรรมข้างๆก็คือว่ากินผักอะไรอย่างเงี้ย มันจะเริ่มง่าย เราจะกลายเป็นคนที่แบบมีวินัยนะคะ เป็นคนที่ดูดีขึ้นมานะ เปล่งประกายขึ้นมา ก็คือเริ่มที่จะทำสิ่งถัดมาข้างๆกัน วิธีการเนี้ยเป็นวิธีการที่ดีมากๆเลยค่ะ มันกลายทำให้ปุ๋ยอะออกจากคนที่เคยใช้ชีวิตนอนดูหนังทั้งวันอะไรเงี้ย กลายเป็นคนที่มีเรื่องมีราวในชีวิตขึ้นมานึกออกปะ เป็นคนที่ประสบความสำเร็จแบบง่ายๆชิวๆเฉยเลยอะ จากการที่เราอะค่ะเป็นคนที่เพิ่มสิ่งที่มันนะคะสำคัญต่อเนื่องกับสิ่งเดิมที่เราทำอยู่แล้ว พอเราทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเริ่มใช้ชีวิตออกห่างจากความขี้เกียจ เริ่มเป็นชีวิตที่มันเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่มันสำคัญมากที่ปุ๋ยเห็นว่าเราอะออกจากความขี้เกียจไม่ได้ในหลายๆปีที่ผ่านมา เราเป็นคนที่เป็น perfectionist เราอยากสมบูรณ์แบบ เรากลัวคนอื่นเขามองมาแล้วเราไม่สำเร็จ เรากลัวคนอื่นเขามองมาแล้วดูไม่ดี เราแคร์คนอื่นเยอะเกินไปทุกคน เราแคร์ว่าเขาจะมองว่าเราไม่สำเร็จ เราไม่สวย เราไม่เก๋อะไร เยอะแยะ วันที่ได้เริ่มต้นนะคะ ออกจากไอ้ตัวตนคนขี้เกียจเนี่ย ตัวตนร่างสล็อตน่ะนะ ก็คือว่าเราไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ ทำบ้างผิดบ้าง ทำบ้าง ลองบ้างเฮ้ยไม่ดีก็ทำใหม่ คาถาที่ปุ๋ยท่องไว้ในจิตใจปุ๋ยตลอดเวลาที่ออกจากร่างขี้เกียจก็คือว่าลองทำดู นึกออกปะ การลองทำดูคือการที่มันลองทำ มันไม่ต้องดีที่สุด แต่มันลองทำดู เออ ลองไลฟ์ดู เออ ลองขายดู เออ ลองสอนดู เออ ลองจัดสัมมนาของตัวเองดู ก็ลองทำไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าเราลองทำไปเรื่อยๆเนี่ยนะคะ เราจะไม่เกิดความคาดหวังกับตัวเองว่าเราจะต้องเป็นตัว top form นะคะ เป็นตัวมัมในวงการอะไรอย่างนี้ ไม่ ให้ตัวเองลองทำดู ลองทำทุกๆสิ่งที่เราอยากทำ ทุกคนรู้เปล่าว่าชีวิตเราอ่ะเป็นชีวิตเกิดมาสะสมประสบการณ์นะคะ เกิดมาใช้ชีวิต แต่พอเราอ่ะไม่ได้ให้ตัวเองได้ลองทำสิ่งที่เราอยากทำอ่ะ จิตวิญญาณภายในของเราอะค่ะ โซของเราอะมันก็จะแบบอึดอัด มันอยากจะโต มันอยากจะขยาย มันอยากจะทำสิ่งที่มันอยากทำ แต่ไอ้กายหยาบของเราเนี่ยคือร่างมนุษย์ของเราอะอย่าทำนะแก มันจะไม่ดีนะ แกทำมันไม่ได้หรอก มันก็จะต่อสู้อยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ เราต้องอนุญาตให้ตัวเราอะได้ทำตามจิตวิญญาณภายในของเรา passion ภายในของเรา ตัวตนภายในของเราที่มันอยากจะขยาย อย่าให้กายหยาบของเราอะค่ะ ได้แบบสกัดกั้นนะคะ ตัวตนที่มันดีกว่าของคุณ ตัวตนของคุณที่คุณรักแล้วก็ชอบมันได้มากขึ้น ไอ้ความกลัวของเราที่จะไม่ perfect กลัวว่าจะไม่ดี กลัวจะล้มเหลวอะไรอย่างเงี้ย มันคือปีศาจน้อยนะคะ มันคือปีศาจ มันจะไม่หายไปไหนนึกออกปะ แม้ว่าเราอยากจะบอกว่าแบบแกไปอยู่ตรงอื่นได้ปะ คือแบบอย่ามายุ่งกับเราได้ปะ ความกลัวเนี่ย มันก็จะไม่ไปไหนทุกคน คนสำเร็จทุกๆคนนะคะ ผ่านความกลัวซ้ำแล้วซ้ำอีก ผ่านความผิดพลาดนะคะ ซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแฟนปุ๋ยเคยบอกปุ๋ยเรื่องนึงว่าเวลาทำธุรกิจนะปุ๋ย มันจะไม่สำเร็จทุกอย่าง มันจะทำแปดอย่างแล้วสำเร็จอยู่สองอย่างก็ได้ แต่ก็นับว่ามันสำเร็จนึกออกไหมคะ แต่พอเราไม่ลองทำอะไรเลยเนี่ย ไม่ลองทำดูสักอย่างก็เลยไม่สำเร็จ ก็เลยไม่ชอบตัวเอง ก็เลยบ่นด่าว่าตัวเอง ก็เลยอยู่ในร่างที่จิตวิญญาณที่ถูกขังเอาไว้ในกรงของร่างกายของเราฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราอยากที่จะเริ่มต้นทำอะไรอ่ะ ก็อยากให้กำลังใจคุณว่าทำมันไปเถอะ ลองทำมันไป แล้วก็ให้กำลังใจตัวเองไปทุกๆวัน เราจะขยับจากจุดที่เราเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าตัวเองขี้เกียจ เราจะไม่ถูกร่างกายของเราทำให้เราอยู่ตรงนั้นน่ะ แต่ปุ๋ยรู้ว่าข้างในคุณมันมีดีกว่านั้น ข้างในคุณมันทำสิ่งที่มันยิ่งใหญ่ได้มากกว่านั้น ลองให้โอกาสตัวเองอะทำสิ่งที่เราตั้งใจทำเยอะๆเลยค่ะ ประเด็นถัดมาที่ปุ๋ยอยากจะพูดก็คือคู่ปรับของเรานะคะ ก็คือความกลัว ไอ้ความกลัวเนี่ยอย่างที่บอกมันจะไม่หายไปไหน เราแค่ยอมรับว่ามันจะอยู่กับเราไปเรื่อยๆ ที่เราแบบว่าไม่ยอมทำเนี่ยนะ ขี้เกียจอะไรใดๆเนี่ย เราแค่อยากหนี เราแค่อยากหนีมันจากแบบความกลัว พอยอมรับปั๊บมันง่าย ปุ๋ยอยากจะมองความกลัวอย่างนี้ว่า บางครั้งเนี่ยความกลัวถ้าเราให้ความกลัวมันไปอยู่ข้างหน้าเราไอ้ความกลัวก็จะยิ่งใหญ่เป็นแบบว่าร่างใหญ่ขึ้นมา เราก็จะแบบถูกสกัดกั้น แล้วก็ไม่ยอมทำสักที เราให้ความกลัวอยู่ข้างหลังเรา บางครั้งเราก็คือไม่ยอมรับว่าเรากลัว เราก็จะพยายามทำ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 ฝ่าฟันฝ่าฟันฝ่าฟัน ลึกๆเราก็กลัวอยู่ดี ปุ๋ยก็เลยเริ่มที่จะเป็นเพื่อนกับความกลัวนะคะเริ่มมองความกลัวแบบเป็นมิตรว่าทุกครั้งเลยที่ปุ๋ยทำอะไรใหม่ๆอ่ะ เช่นปุ๋ยขายนะคะ สัมมนาของปุ๋ยเนี่ย ปุ๋ยกลัวทุกครั้งทุกคน ปุ๋ยบอกลูกศิษย์ปุ๋ยตลอดเลยว่าขอบคุณนะที่ให้ปุ๋ยได้ลองขาย <laughs> ขอบคุณนะที่ให้ปุ๋ยได้ลองทำ เพราะปุ๋ยก็กลัวนึกออกไหมคะ แต่ประเด็นก็คือว่ากลัวแล้วไงอ่ะ กลัวแล้วทำปะ กลัวแล้วใช้โอกาสตัวเองได้ลองปะ กลัวแล้วจะแบบหยุดอยู่แค่นี้ปะ นี่คือสิ่งที่มันเปลี่ยนชีวิตมากๆเลย ปุ๋ยเริ่มแบบกอดคอความกลัว เริ่มแบบมา มา กลัวใช่ไหม มา มาอยู่ข้างๆกัน พอเรากอดคอความกลัวปั๊บ เราก็รู้สึกว่า เออ เราอยู่กับมันได้ มันก็กลัวแหละ แต่เราก็ทำอยู่ดี เราก็กลัวนะเว้ย แต่เราก็ก้าวขา เราก็กลัวนะ แต่เราก็ไปต่อ เราเริ่มเห็นว่าแบบความกลัวมันก็ไม่ได้แย่ แล้วที่มันดีกว่านั้นนะ เริ่มมีความคิดแบบใหม่กับความกลัวว่า บางครั้งอะความกลัวความตื่นเต้นอะมันอยู่ข้างๆกัน energy มันนะคล้ายคลึงกันมาก ก็เริ่มที่จะอนุญาตให้ตัวเองได้กลัว ได้ตื่นเต้น ได้ลองทำ และนั่นนะคะทำให้เราออกจากจุดที่เรารู้สึกว่า ชีวิตเรามันไม่ขยับ ชีวิตเรามันไม่ไปไหน ชีวิตเราไม่ดี ชีวิตเรามันแบบว่าน้อยกว่าคนอื่นเขานะคะ เราเริ่มที่ตัวเองเนี่ยเผชิญกับความกลัวมากขึ้น แล้วทุกคนเชื่อปุ๋ยนะคะว่าเวลาที่คุณได้ยอมรับว่าความกลัวเป็นส่วนหนึ่งของคุณ ความกลัวเป็นเรื่องที่เราไม่ต้องปฏิเสธ ความกลัวมันก็อยู่ในเรานี่แหละ แต่เราก็เดินทางไปกับมันได้ เราจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จมากขึ้น เราจะเป็นคนที่แบบอยากทำอะไรก็ได้ทำ เราจะเป็นคนที่มีอิสระ เราจะเป็นคนที่แบบมีความสุขจากการที่เราอะได้เลิกที่จะปฏิเสธความกลัวของตัวเอง อีกอย่างหนึ่งค่ะที่มันทำให้เราอะไม่สามารถออกจากจุดที่เราติด เป็นคนที่รู้สึกว่าเราขี้เกียจได้อะปุ๋ยอยากบอกว่ามันสำคัญมากๆ แล้วมันเปลี่ยนชีวิตปุ๋ยมากๆ เป็นเรื่องที่ปุ๋ยพูดบ่อย ก็คือว่าเรารักตัวเองไม่มากพอ ทำไมอะพูดอย่างนี้กับเราอีกแล้วว่าเรารักตัวเองไม่มากพอ ทำไมอะก็คิดดูดิว่าเวลาที่คุณไม่ลงมือทำอะไรสักอย่าง คุณกลายเป็นร่างสล็อตขี้เกียจลึกๆแล้วอะเรา self sabotage ตัวเอง เราทำลายตัวเอง เราคอยพูดจาไม่ดีภายในกับตัวเองตลอดเลย เราขี้เกียจเราทำไม่ได้ ความสัมพันธ์ระหว่างตัวเราที่มีกับตัวเองอะจะรู้สึกแย่ลงไปเรื่อยๆ การที่เราจะออกจากจุดที่เราติดนะคะ จุดที่เราเป็นคนแบบขี้เกียจอะไรใดๆเนี่ยอยากให้คุณนะได้เป็นคนที่รักตัวเองในร่างขี้เกียจ ฟังแล้วแบบอะไรอะรักได้ด้วยหรอเราในร่างขี้เกียจ เราต้องรักตัวเองก่อนเว้ย รักไอ้คนนั้นนะที่มันขี้เกียจ ปุ๋ยเริ่มกลับไปรักปุ๋ยที่เป็นคนขี้เกียจ เริ่มแบบสงสารเขาอะเขาเป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ เขาแบบรู้สึกแย่มานานแล้วนะ เฮ้ยปุ๋ยอะไม่ชอบเขามานานเกินไปแล้วนะ มันคือ self-hate น่ะ มันคือเราเกลียดตัวเองในร่างขี้เกียจ เราก็เลยไม่ประสบความสำเร็จ เราก็เลยไปต่อไม่ได้ ปุ๋ยได้กลับไปให้ความรักปุ๋ยอะที่เป็นคนขี้เกียจ ยอมรับเขาว่าเขาแบบมีจุดยากๆในชีวิต ยอมรับว่าเขากลัว ยอมรับว่าเขาก็เป็นคนหนึ่งที่แบบไม่ได้สมบูรณ์แบบมากขึ้นนะคะ วันที่ปุ๋ยได้กลับไปแล้วก็รักตัวเองในร่างขี้เกียจ แล้วก็บอกตัวเองว่าเฮ้อปุ๋ยปุ๋ย เดี๋ยวเราจะพาปุ๋ยไปต่อ ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราจะอยู่ข้างๆปุ๋ยนะ มันกลายเป็นว่าเรามี self love ให้ตัวเองอะเรามีความรักให้ตัวเอง เรามีความยืดหยุ่นกับตัวเอง เราไม่กดดัน เราไม่เฆี่ยนตีตัวเองอีกแล้วว่า เรากลายเป็นทีมเวิร์คของตัวเองได้ครั้งแรก แล้วถ้าวันเนี้ยค่ะ คุณรู้สึกคุณขี้เกียจอยู่ แล้วคุณเป็นทีมเวิร์คกับตัวเองไม่ได้เลย คุณแบบตบตีตัวเองทุกวันเนี่ย คนที่น่าสงสารที่สุดน่ะคือตัวเราเองนะคะ เรายังรักเราไม่ได้เลย โลกใบนี้จะรักเราได้ไงนึกออกไหมก็เลยอะค่ะ ต้องเริ่มที่จะให้ความรักกับตัวเองมากๆ Self love เป็นยาค่ะบอกตลอดนะคะ การรักตัวเองเป็นยา เราต้องกินยารักตัวเองทุกวัน เช้ากลางวันเย็นก่อนนอนนะคะ รักตัวเองมากๆอะค่ะ รักตัวเองที่เราไม่ได้เป็นคนที่สำเร็จอย่างที่เราต้องการ รักตัวเองที่เราก็มีความขี้เกียจ รักตัวเองที่เราก็มีความกลัว ทุกสิ่งทุกอย่างคือส่วนหนึ่งของเราค่ะ คนทั่วไปอาจจะรักตัวเองเฉพาะว่าสอบได้ที่หนึ่งนะคะ ประสบความสำเร็จมาก มีโล่มาถือ ค่อยเริ่มรักตัวเองได้นึกออกปะ แต่พอเราเป็นคนที่แบบไม่เอาเรื่องไม่เอาราวไม่เอาฐานนอนดูซีรีส์งี้ เราก็ไม่ยอมรักตัวเราเอง ฉะนั้นนะคะปุ๋ยว่ามันเป็นการดีมากๆเลยที่ช่วงเวลาที่คุณขี้เกียจอยู่ มันจะเป็นการพัฒนา self love นะคะ การรักตัวเองของคุณ การที่เราได้กลับมาเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะคะ ปอมปอมเชียร์ตัวเองว่าแบบเอาเลยเอาเลยทำเลยนึกออกปะเราก็จะสำเร็จมากขึ้นนะคะ จากการที่เราปอมปอมเชียร์ให้ตัวเองฉะนั้นนะคะไม่ว่าวันนี้คุณจะรู้สึกว่าคุณขี้เกียจอยู่ คุณอยากสำเร็จมากขึ้นนะคะ คุณอยากเติบโตได้มากขึ้นอะไรใด ๆ มันเริ่มจากเราต้องมีรากฐานการรักตัวเองสำคัญมากๆเลยปุ๋ยอยากให้คุณนะคะได้ลองเอานะสิ่งที่ปุ๋ยได้ช่วยเหลือตัวเองนะคะ ที่จะออกจากร่างที่มีความขี้เกียจมาสู่ร่างที่มีความชิลสบายแล้วก็สำเร็จกระบวนการที่ปุ๋ยได้เปลี่ยนแปลงตัวเองอะค่ะ ไปใช้พัฒนาตัวเองมากขึ้นดู เลิกบอกได้แล้วว่าเราเป็นคนขี้เกียจบอกตัวเองแบบใหม่ค่ะ ว่าคุณคือคนที่สำเร็จง่ายนะคะ คุณคือคนที่เป็นไปได้นะคะ คุณคือคนที่ยอดเยี่ยม ให้เสียงใหม่ๆกับตัวเองค่ะ อย่าลืมที่จะชื่นชมตัวเองในทุกๆกระบวนการนะคะ อย่าลืมจะเป็นเชียร์ลีดเดอร์ให้กับตัวเองค่ะ อย่าลืมเห็นว่าคุณคือคนที่สำคัญที่สุด และอย่าลืมจะเห็นว่าคุณนะคะ เกิดมายอดเยี่ยมแล้วก็แตกต่างค่ะปุ๋ยเชื่อจริงๆว่าโลกเนี่ยที่กำลังหมุนอยู่อะต้องการคุณแน่ๆเลย ฉะนั้นนะคะกลับไปนะคะที่จะเป็นตัวเองที่ดีขึ้น กลับไปให้จิตวิญญาณภายในกับกายของคุณนะได้ขยาย กลับไปเป็นคนที่คุณรักแล้วก็ภูมิใจได้มากขึ้น จะคอยเอาใจช่วยทุกคนนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะปุ๋ยฝากให้ทุกคนนะกดไลค์ให้ปุ๋ยด้วยนะคะ ฝากกดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เล่นกันด้วยนะคะว่าเพื่อนๆฟังแล้วอะหายขี้เกียจได้ปะหรือว่าฟังแล้วอะค่ะได้อะไร ปุ๋ยจะมาอ่านทุกๆคอมเมนต์เลยค่ะ อยากพูดคุยปรึกษานะคะ ดูคอร์สเรียนต่างๆของปุ๋ยสามารถกดดูได้นะคะที่ description box ข้างล่าง หรือว่าคอมเมนต์แรกได้เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปครั้งหน้านะคะ หวังว่าเราจะเป็นคนที่ไม่กดดันตัวเองเนาะ รักตัวเองได้นะคะ ประสบความสำเร็จได้ แล้วก็มีความสุขได้มากๆเลยค่ะ เอาใจช่วยทุกๆคนนะคะ ด้วยรักค่ะ